เมื่อวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการ สู่เส้นชัยวัยเกษียณ ความพากเพียรที่ภาคภูมิ ประจำปี 2565 โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ในการนี้มีผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรจากหน่วยงานทุกหน่วยงานมาร่วมแสดงความยินดีแด่ผู้เกษียณอายุราชการเป็นจำนวนมาก ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับพิธีบายศรีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการสู่เส้นชัยวัยเกษียณความพากเพียรที่ภาคภูมิ ประจำปี 2565 นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างกำลังใจ ความผูกพัน และเป็นการแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยในปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 267 คน เป็นบุคลากรสายวิชาการจำนวน 45 คน และบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน 222 คน พิธีการเริ่มจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวชื่นชม ขอบคุณผู้เกษียณอายุราชการ ใจความตอนหนึ่งว่าการที่ท่านรับราชการมาจนถึงเวลาเกษียณอายุราชการ ย่อมผ่านประสบการณ์การเรียนรู้พัฒนาทักษะ การทำงานจนเชี่ยวชาญและได้สร้างผลงานไว้มากมายอย่างต่อเนื่อง ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์อนันต์ หิรัญสาลี ประธานชมรมบุคลากรอาวุโสมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวความรู้สึกที่มีต่อผู้เกษียณอายุราชการว่า ขอแสดงความยินดีกับผู้เกษียณอายุราชการทั้งหลาย ท่านมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้มหาวิทยาลัยได้เจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ ขอแสดงความยินดีที่ท่านได้มีโอกาสพักผ่อนมากขึ้น มีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น ด้านศาสตราจารย์ดร.วงศา เลาหะสิริวงศ์ คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ ผู้แทนผู้เกษียณอายุราชการกล่าวความรู้สึกที่มีต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นว่า หลายๆท่านเริ่มทำงานในมหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 นับเป็นเวลาเกือบ 40 ปี ประสบการณ์ที่ได้รับคือโอกาสการสนับสนุนและความก้าวหน้ามาโดยตลอด มีโอกาสไปศึกษาต่อในต่างประเทศหลายครั้ง รวมไปถึงการทำงานหลายๆระดับ ทำให้ได้สัมผัสรับรู้ถึงความรักและความห่วงใยความเอื้ออาทรในการทำงานเรื่อยมา ภายหลังการกล่าวความรู้สึกเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญโดยพราหมณ์ได้ประกอบพิธีตามพิธีอีสานเพื่อความเป็นมงคล ต่อจากนั้นอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ผูกข้อมือผู้เกษียณอายุราชการและมอบของที่ระลึกเป็นพิธีสุดท้าย ซึ่งบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผูกพันและประทับใจ